สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ช่างเข้ามาทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่างได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ตอนนี้ชั้น2ช่างได้ขึ้นมารื้อกระเบื้องยางแล้วนะคะ เตรียมเพื่อจะปูกระเบื้องต่อไปค่ะ แต่ก่อนที่จะปูกระเบื้องนะคะ ช่างก็จะขึ้นไปเปลี่ยนหลังคาที่รั่ว นี่ค่ะรอยน้ำหยดให้เราก่อน ส่วนอีกห้องหนึ่งนะคะ ช่างก็จะขึ้นไปเปลี่ยนกระเบื้องแล้วก็ฝ้า ตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อย อันนี้คือสภาพในห้องนะคะ จริงๆอยากจะปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ให้เพื่อนๆเห็นภาพ แต่ว่า เกรงว่าจะตีลังกาลงมาซะก่อน เนี่ยค่ะ ตรงบริเวณที่เกาะฝ้าก็จะเป็น สนิม ส่วนชั้นล่างนะคะ ช่างก็เตรียมขนของที่อยู่ในบ้าน เช่นโอ่ง ออกเพื่อที่จะทำการ ปูกระเบื้องข้างล่างเช่นกัน โอ่งนี้เราให้ช่างไปทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเก็บเอาไว้แล้วเราจะได้ใช้เมื่อไหร่ ก็เลยให้ช่างไปทั้งหมดเลย
มดเต็มเลย
ค่ะ ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์ เรามาดูบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ พวกกระเบื้องต่างๆก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหลังก่อได้ นิดนึงแล้ว เราไปดูกันค่ะว่าลักษณะเป็นยังไง ตรงนี้นะคะ เราวางแผนว่าจะทำเป็นห้องครัวแล้วก็บริเวณซักล้าง ไว้สำหรับวางพวกเครื่องซักผ้า แล้วก็จะทางนู้นจะเป็นเคาน์เตอร์ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง
พี่จะฉาบข้างหลังด้วยไหม ฉาบเถอะหนูเกรงใจข้างหลังเขาจะเห็นอิฐบล็อกเขาจะเห็นเป็นอิฐบล็อกเฉยๆ
สำหรับคุณพี่อะนะ ไม่มีผลอะไรกับคุณพี่หรอก มันก็อาจจะไม่สวยแต่ว่า พี่เป็นเทพ หน้าไหว้หลังหรอก <laughs>
เราเคยเห็นแล้วมันไม่สวย
นี่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นเคาน์เตอร์ ไว้สำหรับ ทำซิงค์น้ำแล้วก็ ที่วางเตาแก๊สส่วนฝั่งนี้เราก็จะไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้า ฉาบข้างหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปก็คือเราจะฉาบทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยเพื่อความสวยงาม ชั้น2นะคะ พี่ๆช่างได้เปลี่ยนกระเบื้องหลังคาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำงานฝ้าให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพี่ๆเขาปูกระเบื้องพื้นให้อยู่ก็เลยไม่สามารถขึ้นไปดูได้ อันนี้เป็นบริเวณข้างหลังบ้านนะคะ
มีการตรวจงาน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างหลังบ้านเนี่ยมันเป็นยังไง เราไม่ได้ก่อกำแพงติดชิดรั้วนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าเวลาที่เราฉาบปูนหรือว่าเวลาที่เราจะทาสีเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบาก
อะไร